สวัสดีจ้า มาป่าอีกแล้วมากับแม่บี มาเก็บเห็ดด้วยเห็ด เห็ด แน่ เห็ด เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย อร่อยอร่อยเห็ดเนี่ย เกิดเป็นกลุ่ม ถอนเลย เดี๋ยวตัด ทำความสะอาด แม่บีอยู่ทางนู้น อันนี้อยากมาเดินป่า อยากมาเดินป่าเก็บเห็ด เดี๋ยวพินตัดกันเนาะ เก็บลิง อันไปเก็บเห็ดไม่ได้ มันไม่ค่อยมี
ง่ายมันพ้นกับพื้น มันติดพื้นจะแงะหิน
ก็เลยมาเก็บลิง
เขาสนุกหรอกนี่สนุก
ม่วนบอบี
มันเก็บง่าย มันพ้นดิน คน
แม่บีเขาก้มเก็บแต่ว่า นี่นั่ง ก้มไม่ไหว เนี่ย เห็ดมันเหมือนเห็ดน้ำหมากบ้านเราแต่ว่าไม่กล้ากิน กิน พี่สายแกก็กินแกบอกว่าปอกเปลือก ปอกไอ้ตรงหัวมันอะ แกลอกเอาออก โอ้ย ไอ้เห็ดที่รู้จักก็กินไปเถอะ <laughs> เมื่อก่อนเนี้ยพี่สายก็เก็บ กับพี่สายทุ่มอ่ะ ไอ้บีรู้จักพี่สายทุ่มปะวะ
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ ไม่เป็นไรไอ้พี่สายทุ่มแกเก็บเห็ดมาเยอะแยะเลย แกเก็บเห็ดเบื่อมา
ยายมันไม่มีเขียวมันมีแต่ลูกแดง
เออมันมีแต่แดงแดง มันแดงงอมก็ไปแล้ว ตัก ดัน เยอะออกมา เมื่อก่อนนี้พินตักโลแบไม่เป็นเนาะ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเก็บต่อก่อนเดี๋ยวฝนไล่
เมื่อก่อนถ้าตักโลแบไม่เป็นทีนี้ เขาสอนมาตักดันแล้วเยอะออกมากระจายเต็มเลย ทุกวันนี้หรือไปแล้ว โอ้ย
นี่ก็สั่งเป็นกิโล ขายกิโลขาดทุนนะยายเลยไม่เก็บหรอกเขาสั่งโลไป5 กิโล
ใคร
เขาสั่ง
เหรอ
โลไป5 กิโลแต่มันมีฝั่งนู้นแต่ขี้เกียจเก็บไม่เก็บหรอก
เออ เก็บเท่าที่เราเก็บ แบกอะไรมาคะคุณหญิง
แบกลิงค่ะ
อยู่เมืองนอกก็ยังหามแบก ซ้ำอยู่เมืองไทยเลยเนาะ
อ้าว
เอ้ย
ก็ต้องหญิงเหล็กหญิงเหล็ก
นี่นะคะ
ใส่ถุงแบกปานไหน
ลิงค่ะลิงลิงลิงแบกจากป่า
ห่อ